สบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baebae Channel มาเจอกับแบอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะมื้อนี้เนาะก็ขอให้เสิร์ฟความสุขให้กับทุกคนเด้อเป็นไงทุกคนสบายดีบ่เนาะสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยนะคะ มาพบกับแบอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้เข้าไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้แบด้วยนะคะ กิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับแต่ละคอมเมนต์นะคะแบอ่านนะคะ แต่ว่าแบอาจจะติดธุระบ้าง หรือว่าแบอาจจะไปเรียนนะคะ แล้วแบก็อาจจะไม่ได้ตอบนะคะ อย่าให้พี่ๆน้อยใจนะคะ แบมีเวลาแบจะเข้ามาตอบพยายามเข้ามาตอบนะคะแค่ค่ะ วันนี้แบจะพาทุกคนไปชมมหาวิทยาลัยที่ดัง และก็เป็นมหาลัยเอกชนที่ค่าเทอมค่อนข้างแพงนะคะ อยู่ที่ไทยสำหรับคนที่ไม่ใช่นักเรียนทุนนะคะ ก็จะค่อนข้างแพงมากๆนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามหาลัยชื่อดังนี้นะคะ เป็นมหาลัยอะไรค่ะ คือมหาลัย เอ แบค นั่นเองนะคะ วันนี้แบร์จะพาทุกคนมาชมมหาลัย เอ แบค พาทุกคนมาชมสองคลิปนะคะ คลิปแรกคือเขาจะถ่ายรอบๆมหาวิทยาลัยให้เราดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ งั้นเราไม่รอช้านะคะ เราไปดูกันเลย เราจะขออภัยอ่ะเจ้าของช่อง Ken Shop ที เอส นะคะ ขออนุญาตเขานะคะ ที่เอาคลิปเขามารีวิวนะคะ แบร์อยากจะเห็นมากๆเลยค่ะว่ามหาลัยชื่อดังที่ไทยเนี่ย มหาลัย เอ แบค เนี่ยมีวิวที่สวยขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ โอ้โอ้โห สุดยอดค่ะ โห วิวสวยขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนคฤหาสน์เลยค่ะโห สวย สวยจริง สวยคำล่ำลือค่ะ สวยโอ้โห สวยมากค่ะ นี่เราจะดูเป็นคลิป intro ก่อนนะคะ โอ้ ตัดต่อได้ดีมาก วิวสวยจริงๆ สวยมากค่ะ น่าจะเป็นมหาลัยที่สวยที่สุดละมั้งที่แบร์เห็น ที่แบร์ดูมาค่ะ โห สูงมาก ไม่รู้ตึกกี่ชั้นนะคะ ปฏิยกรรมตึกทันสมัยสุดๆเลยค่ะ โอเค เราจะเข้าไปดูข้างในตัวมหาลัยเลยนะคะ คือเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่พี่เขาพาทัวร์มหาลัยนะคะ เรามาดูข้างในมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ว่าสวยงามและอลังการยังไงบ้างนะคะ โห ไปจากไปมากๆเลย อ่า มาพี่ ยู อาร์ ยู อาร์ อาร์ ยู นะคะ ขออนุญาตคลิปของพี่ด้วยนะคะ ที่แบร์เอามา react นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็แบร์ได้ดูไปพร้อมกันเลยค่ะ แบร์รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ข้างนอกยังมหาลานขนาดนี้ ยังยังแบบสวยงามขนาดนี้ ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พาเที่ยวเข้าไปในตึกนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อัสสัมชัญ University แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตึกข้างในนะคะ
อัสสัมชัญ University
ตึกนี้ว่าด้านในตึกนะคะ จะน่าเรียนขนาดไหน ด้านในตึกจะสวยขนาดไหนนะคะ สวยจริงๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตึกสวยน่าเรียนร่มรื่นมากจะเป็นแบบหินอ่อนนะคะ ทุกคน
โอ้
นี่นะคะข้างในนะคะ ทุกคนเห็นไหม
เป็นหินอ่อนค่ะ
สวย นะคะขนาดทางบันไดนะคะ
สวยมาก
ที่จะลงไปเอารถที่ตรงที่จอดรถนะคะ ที่เราจอดรถไว้ใต้ตึก ยังเป็นหินอ่อนเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม
โอ้โห มันเหมือนแบบ
นี่คือบันไดนะคะ
มันเหมือนปราสาทค่ะทุกคน
นี่บันไดยังเป็นหินอ่อนเลยทุกคนดูสิ
สวยมาก
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ เอ แบค บางนานะคะ University สุวรรณภูมิแคมปัสนะคะ นี่เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
โอ้โห
เข้าเขตมหาลัยแล้วนะคะ
สวยมากจริงค่ะ
เราก็จะเจอก้อนทองคำก้อนนี้เลยค่ะทุกคน
โอ้ เอยู
เป็นก้อนหินสีทองนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ เอ ยู ก็คือสัญลักษณ์ทองนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
พบกับคลิปของ ยู อาร์ อาร์ ยู อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นมหาลัยที่ตึกสวยมากจริงๆ
ตึกสวยจริงค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามาชม นั่นก็คืออัสสัมชัญ University นะคะ หรือว่าม เอ แบค นะคะ แต่วิทยาเขตนี้เป็นวิทยาเขตบางนาค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ตั้งอยู่ที่บางนานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่ทางเข้าอ่ะ จะอยู่ทางที่ลงไปที่ชลบุรี ซึ่งเป็นถนนบางนาตราดเขาก็เลยชอบเรียกว่า เอ แบค บางนา แต่ตอนนี้เหมือนเขาเปลี่ยนเป็นวิทยาเขตสุวรรณภูมิค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใกล้สุวรรณภูมิสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า
อ๋อ
เอ แบค สวยขนาดไหนคือสวยจริงๆ คือคนที่เข้ามาที่ เอ แบค นะคะ จะเหมือนเก่งภาษาอังกฤษไปโดยปริยายเลยคือคนที่มาแรกๆอาจจะยังไม่เก่ง
อ๋อ
แต่ว่าไปๆมาๆก็จะเก่งภาษาอังกฤษไปโดยปริยายเลยด้วยความที่
คือเขาสอนภาษาอังกฤษ
สภาพแวดล้อม เหมือนเขาการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ใช่ปะ อ๋อ
ก็เรียกว่าเป็นมหาลัยอินเตอร์ที่หลายๆคนอยากจะเรียนมากๆเลย คือ เอ แบค นี่แหละ คือเป็นมหาลัยที่แบบเหมือนเราไปเรียนเมืองนอกอะตึกตรงเนี้ย
โอ
เขาเรียก้ว่าตึก ซี แอล
ตึก ซี แอล สวยมาก
สะพานมัคคาอมรินทร์นะคะ ตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นม้าห้าตัว ริมทางเข้านะคะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างในอัสสัมชัญนะคะ ก็จะแบบร่มรื่นมากคือเป็นมหาลัยจะมีสระน้ำอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งฝั่งขวาก็จะเป็นสระที่มีม้าห้าตัว
โอ้โฮ
ด้วย เอ แบค อ่ะเป็นมหาลัยอินเตอร์อยู่แล้ว เพราะว่าการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าค่าเทอมแรงมากจริงๆ ด้วยความที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์เนาะมันก็ต้องแรงอยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
ค่าจ้างอาจารย์ก็น่าจะแพงมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันได้ feeling ความเป็นยุโรปมากขึ้น สถาปัตย์ต่างๆอ่ะจะสังเกตเห็นว่าก็จะเป็นทรงยุโรปค่ะแต่ว่าก็จะมีศาลาเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ ทรงยุโรปเลย
เป็นศาลาทรงไทยจตุรมุขอยู่ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นศาลาไทยค่ะ
มีความประยุกต์
นี่บรรยากาศดี เข้ามาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนขวามือก็จะเป็นประตูปราสาทอัสสัมชัญนะคะ ก็คือตึกนี้นั่นเองนะคะประตูนี้
ตึกสวยมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอารถลงไปจอดข้างล่างนะคะ จะเป็นชั้นใต้ดินค่ะ เป็นชั้นจอดรถใต้ดิน
โอ้โฮ
แล้วก็ขึ้นไปตรงตึกซี
หรู
แอล ได้เลย มันจะมีบันไดขึ้นไปนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ตึกที่อยู่ข้างๆกับตึก ซี แอล ขนาดขนาบกับตึก ซี แอล มันก็จะมีตึก เอส จี เอส เอ็ม เอส อาร์ ค่ะ มันก็จะเป็นทรงเหมือนทรงตัว U ค่ะ ล้อมรอบตึก ซี แอล อยู่ค่ะ ตึก ซี แอล ก็คือตึกสูงๆนั่นแหละ นี่บรรยากาศนะคะ
สวยมาก
นี่ก็จะเป็นหินอ่อนค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหินอ่อนค่ะ ทำด้วยหินอ่อน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนด้านในก็จะเป็นบรรยากาศเย็นๆค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นหินอ่อนค่ะ ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเรียกว่าประตูศรีอยุธยานุสรณ์ก็คือฝั่งนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เรามาเมื่อกี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าประตูปราสาทอัสสัมชัญค่ะทุกคน
สวย สวยมากค่ะ มีความหรูหรา อืม ประตูปราสาท
นี่
อ๋อ เป็นปราสาทเลยนะนี่
ด้านข้างก็จะเหมือนๆกันนะคะ เผื่อใครต้องมารับปริญญาน้องรับปริญญาเพื่อนนะคะ ถ่ายรูปสวยค่ะ นี่เป็นด้านในค่ะทุกคนค่ะทุกคนเราเดินออกมาจากใต้ตึกที่เราจอดรถเมื่อกี้นะคะ
สวยมาก ๆ
ก็จะมาขึ้นมาที่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตึกตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆนะคะของตึก ซี แอล ตึกที่แบบสวยมากๆเลยนี่ค่ะ ก็จะมีป้ายอัสสัมชัญ University ค่ะ ตึกเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นตึกเรียนที่สูงเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ รู้สึกว่าตึกเนี้ยจะสูงประมาณ สามสิบเก้า ชั้น สี่สิบ ชั้นเลย สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ นี่แหละนะคะ นี่เวลาที่ใครเรียนจบนะคะ
โอ้โฮสามสิบเก้าสี่สิบ ชั้น
เด็ก เอ แบค เวลาที่เรียนจบอ่ะ ก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าเป็นตึกที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆเลยด้วย นี่นะคะ
โอ้โฮ
นี่ถ่ายไปเห็นเสาอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูค่ะ ถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆเลยแล้วชุดรับปริญญาเอแบค
สวยมากค่ะ
อ่ะ สวยเป็นแบบ เป็นชุดที่ออกแนวยุโรปอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ พี่มากกี้ก็เรียนแล้ว
นี่นะคะ ถ่ายไปให้เห็น ไม่เห็นยอดเลย เพราะว่าตึกมันสูงมาก นี่
สามสิบเก้าสี่สิบชั้น
เวลาที่เราขับรถอยู่บนทางด่วนนะคะ เส้นบุรพาวิถีอ่ะ ลงชลบุรี เราก็จะเห็นตึกนี้เลยแหละ
มหาลัยที่ตึกสูงมากที่สุดนะ
อ่านี่นะคะ นี่ ก็จะถูกล้อมล้อมรอบด้วยตึกที่เป็นรูปทรงตัวยูค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตรงนั้นก็จะเป็นศาลาไทยค่ะ นี่
โอ้โฮ สวยมากค่ะ
ในมอเนี้ยมีหงส์ด้วยนะ
โห
นี่นะคะ แต่ยังไม่เจอหงส์เลย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตึกข้างในนะคะตึกนี้นั่นเองนะคะ
เข้าไปดูข้างในค่ะ
ตึกที่สูงที่สุดนั่นแหละ ตึก ซี แอล นะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ค่ะข้างใน คือทุกคนเราทนความร้อนของข้างนอกของแดดไม่ไหว เราก็เลยเข้ามาข้างในนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านในนะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ ตึกก็จะปูพื้นด้วยหินอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเอารถที่เราจอดอยู่ใต้ตึกกันนะคะ
สวยมาก
เดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันบ้างนะคะทุกคน อู้ คือดีอ่ะ เหมือนเป็นมหาลัยเมืองนอกเลยอ่ะ ด้านในตึกสวยจริงๆ
สวยมากค่ะด้านใน โอ้เหมือนมหาลัยเมืองนอกจริงๆค่ะเหมือนปราสาท
นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ
สุดยอด
พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็จะเป็นแบบจัดออกเหมือนเป็นสวนเลยนะคะ นี่ก็จะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้แต่ห้ามจอดรถบริเวณนี้นะคะ ทุกคน
โห
ต้องไปจอดในที่ที่จัดไว้ให้จอด ถ้าเกิดใครที่มาจอดอยู่ใต้ตึกไม่ทัน คือรถหรูส่วนใหญ่จะจอดใต้ตึกก็นู่นแหละค่ะ ไปจอดอยู่ที่ลานจอดซาฮาราด้านหลังนะคะ
โอ้โห
กลางแดดเลยค่ะ มีโบสถ์ด้วยนะคะทุกคน
สวย
นี่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทัวร์ได้แค่นี้นะคะ หอมปากหอมคอ เพราะว่าไม่ได้พาทัวร์ตามตึกของคณะต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์ มหาลัยนี้จะไม่ได้มีคนพลุกพล่านเหมือนมหาลัยอื่นๆ เพราะฉะนั้นจะพาทัวร์ตามตึกต่างๆไม่ได้นะคะ
อ๋อ
เรามาอยู่โซนที่คนมาดีกว่านะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วนะคะ
โอ้โห
สวยค่ะ ตึกต่างๆ อย่างพวกตึกวิศวะอะไรเงี้ยก็จะอยู่โซนด้านหลังนะคะ
โอ้โห
ก็จะ เป็นตึกทรงคล้ายๆกันค่ะ มหาลัยนี้นะคะ นอกจากมหาลัยสวยแล้ว เป็นมหาลัยอินเตอร์ การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ค่าเทอมแพงแล้ว ส่วนใหญ่เด็กที่นี่ว่ากันว่าหน้าตาดีมากค่ะ จริงๆ
<laughs>
ลองมาดูนี่ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นทางเข้านะคะ ที่ชี้ไป
โอ้โห จบแล้วนะคะ คือ ความรู้สึกของแบร์นะคะ ครั้งแรกที่เห็นวิวก่อนนะ เห็น intro แบบ intro วิวหรือว่าแบบเขาตัดมาเป็นวิวของแต่ละมุมของตึกอะ่ะ คือมันสวยมากค่ะ เบคิดว่าปราสาทเอาจริงนะ เบไม่คิดว่าเป็นมหาวิทยาลัย สวยจริงๆ เป็นน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ตึกสูงมากๆค่ะ แล้วก็ข้างในตึกเป็นหินอ่อนทั้งหมด โอ้โห คือหรูหรามากๆ อลังการมโหฬารไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรหรูจริงค่ะ คือยังไม่ได้ดูคลิปที่คนพลุกพล่านคนแบบไปเรียนในคณะอะไรอะไรนะคะ ไว้ อี พี สองแบจะ ตามติดดูว่ามีคณะอะไรบ้างอีกนะคะ คือคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะคะ คือสวยสวยมากๆจริงๆค่ะ แล้วเขาบอกว่าค่าเทอมแพงมากนะ แล้วก็ เรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด มีภาคภาษาไทยและภาษาภาคภาษาอินเตอร์ใช่ไหมคะ คือโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ คลิปนี้แบร์ก็มาชมมหาวิทยาลัย เอ แบค แล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ไว้ อี พี ที่สอง แบร์จะไปเที่ยวชมคณะต่างๆของมหาลัย เอ แบค ว่ามีอย่างไรบ้าง เวลาที่เขาเข้าเรียนหรือว่าแบบโซนต่างๆอีกนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิป มาฮอดนี่แบร์ก็ขอให้ทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเฮงๆมันๆรวยๆเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี